สวัสดีครับเช้านี้ครับ ส่งเรือครับผม ส่งเรือลำใหญ่ๆอีกหนึ่งลำ เมอร์คิวรี เรือ 23 ฟุตครับ พร้อมลากไปส่งครับ ปลายทางมาบตาพุดครับ นี่คนที่มาซื้ออยู่มาบตาพุด ขอบคุณผู้ซื้อด้วยนะครับ เรือสวยๆลำใหญ่ๆเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ พร้อมส่งครับวันนี้ ปลายทางมาบตาพุดระยองครับอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลเท่าไหร่ ประมาณ 30 กิโลครับ ลำใหญ่ๆเลย เครื่องเมอร์คิวรี เครื่องไม่ติดนะครับ ไม่มีกล่อง ควบคุมมา แต่เครื่องสวย ภายในสวยครับ เรือ2ชั้น มีห้อง VIP ด้วย เก็บงานนิดๆหน่อยๆ พร้อมลงน้ำนะครับ เรือไม่มีรั่วครับ ไม่ผุ เก็บงานอีกหน่อย ลูกค้าจะไปเก็บเองครับ ลูกค้าเก่งคนนี้เก่ง สร้างเรือกันเป็นลำๆเลย <coughs> ลูกค้าบอกว่าสร้างเรือเองครับ เล็กไปหน่อย ลงน้ำแล้วไปได้น้อยครับ เลยจัดลำนี้ให้เลย ใหญ่ๆ น่าจะ20 กว่าฟุตนะ23 23หรือ21นี่แหละผมไม่แน่ใจ เรือญี่ปุ่นนะครับ ไปดูแลต่อครับ สวัสดีครับนี่ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ลำเบลเลอร์เต็มหน้าบ้านเลย ลูกค้าชอบครับ ลงซะลำใหญ่เลยครับจอดรอเลยเต็มหน้าบ้าน ครับเดี๋ยวเอาลงก่อนครับ